อ๋อเจ้าหมีแกเลิกเอาปืนใหญ่มาบังหน้าฉันได้แล้วโอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
นี่ จี้หัวมัน
โอ้ย
จี้หัว
นี่
จี้หัวจี้หัว
โอ้โห
นี่แน่
นี่ อ่ะ
นี่นี่นี่ตบหน้าตบซ้ายตบขวา
สวัสดีทุกคนวันนี้นะครับเรามาเล่นแบบว่าสอง player obby กันอีกแล้วนะครับซึ่งเราได้คู่กับเจ้าหมีส่วนฝั่งนู้นก็คูบาดีกับคุณยายเช่นเคย
นี่ นี่
โอ้ยแกนี่แกเลิกเอามาตีหัว
นี่แน่นี่แน่
พี่เหอะเนี่ยไอ้ด้ามปืนของแก
ปิ้ว
นี่แน
โอ้โห
่
นี่แน่นี่แน่รถฉันแรง
พวกแกนี่แบบว่าซนกันจริงๆเลยเนี่ยมา
ปืนงวงช้างนี่แน
อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะ
่
เราลืมบอกเอ่อคนดูว่าเราอ่ะกำลังเล่นแบบเอ่อรถถังกันอยู่เนี่ย <laughs> รถถัง obby
ตู ม
นี่เราสามารถทำลายสิ่งของได้ด้วยเป็นไงเออ
นี่แน่ ทำลายให้หมดเกิดมาเป็นนักทำลาย
เออ เดี๋ยวนะ
จัดการเลยแกนี่
นี่แน
เราสามารถทำลายได้ใช่ไหมข้างหน้าโอเค
่ ใช่จะจะเป็นลวดลายสวยๆบอกไว้ก่อนเลยทำลาย
เอ้ยทำลายต้นไม้ทำลายต้นไม้นั่นแหละ
นี่ แน่ทำลายต้นไม้เราจะทำลายนี่แน่มีปัญหาหรือเปล่าทำลาย
อุ้ยกำแพงข้างหน้าเจ้าหมีนี่เออ่
นี่แน
โว้ก้อนหินเบลเลอร์เลยอันนี้เขาบอกว่า
อันนี้ต้องยิงตรงไหน
ยิงข้างบนตรงเป้าหมายข้างบนน่ะนั่นแหละ
ข้างบนข้างบนหมี
เอ้าเป้าบนเป้าบนฉันเจอแล้วอ่า
เออ นี่ก็คือตอนนี้เจ้าหมีไม่ได้ยิน
นี่แน่
คุณยายยิงคนเดียว
นี่แน่ไม้กระเด็นใส่หน้า
เออ
ทำลายสวยๆทำลวดลายให้สวยๆอันนี้เหรออันนี้ก็ยิงคนขับ
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ทำไงอ่ะเจ้าหมี ข้ามเหรออุ้ยข้ามได้นี่
เดี๋ยว
นี่แน่
ไง <laughs> ทำลายลูกโลกเลยเหรอ่
นี่แน ทำลายให้หมดนี่แน่
เฮ้ยมีกับระเบิดเจ้าหมี
กับระเบิดยิงให้ทำลาย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ทำลายไม่ได้
นี่แน่
โอ้อันนี้ต้องหลบต้องหลบ
ระเบิดรถถัง
เรียบร้อย
อ่ะเกิดใหม่ได้เกิดใหม่ได้
เอา
อ้าว
อ้าวเกิดใหม่
โอ้โห
อุ้ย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 
ได้เกิดใหม่ทั้งทีเป็นคนละขับรถถัง
โอ้ยไม่เลยดูรถถังก่อน <laughs> ไม่
ไม่นะโอ้ยตัวดำปีเลยอะดูดิ
<laughs> เว้ยงั้นเราห้ามโดนเราห้ามโดน
ห้ามโดนเจ้าต่อตอร์ปิโดตูม
ดีเจ้าหมีอย่าทำลายสะพานก็พอ
นี่แน่นี่แน่ทำลายได้เหรอทำไม่ได้นี่ไงยิงแล้วเนี่ย
แน่แล้วแกจะยิงทำไมเล่า
ถ้าฉันคิดว่าทำลายได้อะมันจะสนุกมากเลยถ้าเกิดว่าแฟนคลับได้เห็นพวกเราตกลงไปตาย
โอ้ โอ้ ไม่เราต้อง perfectionist นี่อะไรอ่ะเดี๋ยวนะคือให้เราเหยียบเหรอใช่ไหม
นี่ ใช่แกต้องเอารถถังไปเหยียบตรงนู้น
เหยียบเหยียบต้องเหยียบต้องเหยียบ
อ๋อโอเค
นี่ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไงทางมาแล้วแกไปเลยเนี่ยนะนู่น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 
ทางมาแล้วเร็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 วนี่
อ๋อโอเค ปึ๊บ
ขับไปเลยระวังกับระเบิด
ข้างหน้าเป็นรั้วเจ้าหมีทำลายให้หน่อย
ปุ้งทำไมทำไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวยิงเป้าข้างบนเป้าข้างบนฝั่งขวา
โอ้ยิงเป้าข้างบน
ใช่
เออ
ใช่ไหมปู
ใช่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 
เออนั่นแหละเย้
้
อุ้ยต้นไม้ขวางข้างหน้าเจ้าหมียิงเลย
ก็ยิงสิต้นไม้ขวางเหรอ
นั่นแหละ
อย่า
เดี๋ยวนะ
อย่ารู้จักไหมฮะรถถังรถถังฝั่งทน
นี่ <laughs> รถถังฝั่งทนมันเป็นแบบที่สบายมากเลยก็คือแค่เอ่อทำลายข้างหน้าใช่ไหม
ใช่
เอ้ยเดี๋ยวนะยิงวัตถุอันนี้อ่ะเราเข้าอุโมงค์ในนี้ก่อน
ระวังระเบิดตูมตูมตูม
ฮึบ โอเคเรามาทางนี้
ตูม
เฮ้ยติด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 อ่ะเจ้าหมี
นี่ไงเป้าอยู่นี่
ใช่แล้วทางก็จะเปิดโอ้ยนี่ไงสะพานมาพอดีเล่ย
ยิงแล้วนี่ นี
ฮึบไปมาเราลัดมาแล้วน่าจะขึ้นไปที่ภูเขามั้งเจ้าหมีใช่ไหมตรงเนี้ย
เราลัดมาแล้วนี่ ใช่เราลัดมาแล้วนี่เติมดาแรงเข้าไปเอาแล้วเอาระเวงเลย
ฮึบ เฮ้ย
โอ้สยองเลยอันนั้นน่ะโลกลัดดาแลนด์
นี่เราต้องเหยียบอันนี้เจ้าหมีโอเคแล้วเราก็ขึ้นมา
ระวังตกนะเจ้าต่อ
ค่อยๆปล่อยเจ้าต่อตอร์ปิโดค่อยๆนี่
อุ้ยกับระเบิดกับระเบิด
ตรงนี้มีระเบิด
อุ้ยโอเคทำลาย
เฮ้ยนี่เนี่ยทำลายให้หมดเกิดเป็นนักทำลายต้องทำลายได้ทุกอย่าง
ฮึบ นี่ทำลายไม้เป็นไง
ทำลายให้หมดเลย
ฮึบเฮ้ยสบายมากเลยนี่แล้วเราก็เหยียบอันนี้ทางก็จะเปิดอ่าขึ้นมาจืด
ได้ เหยียบให้หมด ระวังระวังเจ้าต่อตอร์ปิโดมันน่าจะมีหนามไม่ให้แกนี่มันขึ้น
อย่ายิงฉัน
นี่เนี่ยยิงให้หมด
เฮ้ย ข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าคิดแคท
คิดจะพักคิดถึงตำรวจโรง
ฮะ
เดี๋ยว
พัก
เดี๋ยวคนละพักแต่ละอันนั้นนะ
พักก่อนพวกแก มา
พักก่อนแม่บอกให้เราพักก่อนนะ
นี่
มาเป็นเพลงเลยทีนี้
อ๋อเราต้องลงข้างล่างใช่ไหมเจ้าหมีตรงนี้ชึบ
เราต้องลงข้างล่างนี่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะข้ามสะพานอันนี้โอ้มาแล้ว
เออให้มันเป็นระเบียบระเบียบหน่อยดิจะได้ระเบียบพัก
เฮ้ยเดี๋ยวรถถังอะไรอะเหลืองๆอะมัน
รถถัง
เฮ้ย
คืออะไรอะ
รถถังจี๊ป
อันใหม่เหรอ
จี๊ปปีโอ้โหเข้าคันนั้นได้ไหมเจ้าต่อตอร์ปิโดฉันชอบอ่ะฉันอยากเล่นรถถังเล็กๆอ่ะ
โอ้
แกเข้าไปไม่ได้หรอกตัวแกติดเนี่ยขนาดตรงนี้ยังติดเลย
แหม ตัวแกคงเข้าไปได้อ่ะเนาะฮะตัวยาวจริงเลยอะยาวยันหน้าเลยเจ้าต่อตอร์ปิโดหน้ายาวเฮ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะเจ้าต่อตอร์ปิโดเป้าอันนั้นเขายิงกันยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนกระสุนหมด
ยิงไปสิ
อ่ะเดี๋ยวยายยิงให้ไหม
ไม่ต้องยุ่งฉันมีกระสุนอยู่แล้วฉันโกหกเจ้าต่อตอร์ปิโดฉันแกล้งมัน
เอาเหรอ
ไป
เรียบร้อย
หุยข้างหน้าด่านใหม่ทะเลทราย
ว้าวข้างหน้าด่านใหม่ทะเลทรายเย้
ว้าว
พวกเรามาทะเลทรายกันแล้ว
ยิงให้หมดเลย
เดี๋ยวทำลายหมู่บ้านเลยเหรอ
ทะเลทรายอย่างนี้เราต้องไปกินหมาล่าที่ทะเลทราย
ข้างบนเจ้าหมีข้างบนข้างบนประตูจะเปิด
บนแกนี่
อ๋อข้างบนเหรอ
อ๋อคนตรงกลางเหรอโอเค
นี่แน่ไปกินหมาล่าที่ทะเลทรายแล้วก็ไปกินไอติมที่ขั้วโลกเหนือ
นั่นแหละ
แกจะบ้าแล้วร้อนตายหนาวตายพอดีแหละ
เฮ้ย อ๋อทำลายเหมืองเลย
ทำลายเหมืองก็จะเจอไมค์คราฟสักพักก็จะเจอ creeper ระเบิดรถถังดังตูม
ฮึบ หัวหัวหัว
น้ำน้ำน้ำ
นั่นแหละ
น้ำเหรอ
อุ้ยถอยหลังไม่ได้อะ
ระวังใจเย็นๆมันอาจจะเป็นทุเรียนก็ได้ภายนอกมันอาจจะแข็งข้างในมันอาจจะนุ่มแบบทุเรียน
ฮะ
ยิงให้หน่อยสิเจ้าหมี
แกหิวเหรอหมี
นี่แน่ยิงให้แล้วว้ายระวังน้ำเดี๋ยวยางรถถังแตกไอ้แกนี่แกจะเดินทำไม
ฉันไม่ได้ดันเจ้าคนขับไงล่ะดัน
อุ้ยเหวว้าวระวังนะ
ระวังระวังเจ้าต่อโอ้โหน่ากลัวมากเลย
เฮ้ยเขามีคำเตือนเขามีคำเตือน
นี่แน่ คำเตือนหน่อยขออ่านคำเตือนหน่อยสิคำเตือนระวังระเบิดแหมระเบิดอยู่ตรงหน้ามองไม่เห็นก็งูฉกตายแล้วไอ้บ้า
นี่ไงพวกเราไงมองไม่เห็น
ระเบิดอยู่ตรงนี้เออเข้าไปเหยียบระเบิดหน่อยเร็วคนข้างหลังเขาจะได้ปลอดภัย
ไม่เอาโว้เราเราต้องรอดสิเรา professional นะเจ้าหวี
นี่แน่
โอเค ยิงยิงไปยิงไป
ค่อยๆนะเจ้าต่อตอร์ปิโด
นี่แหละ
ยิงคิดแคท
เพราะว่าทางนี้มันอันตรายมากเลย อย่าพูดถึงคีแคทเดี๋ยวก็กินหรอก
ดิ ก็อร่อย
นี่ขนาดเขาไม่ได้จ้างนะยังอร่อยเลยถ้าเกิดจ้างนะอร่อยยิ่งกว่านี้อีก
เฮ้ย ถ้าจ้างจะขนาดไหนเฮ้ยมาแล้ว
บอกเลยเดี๋ยวมันจะกินให้อร่อยเลยบอกไว้ก่อนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาให้เหยียบเพื่ออะไรอะตรงเนี้ย
เดี๋ยวก่อนมันต้องยิงตรงไหนเออใช่ใช่ยิง
แทงน้ำนั่นน่ะเหรอ
อ๋อ
แทงน้ำเปล่าลองดูดิ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่รู้แล้ว
ฮะ
เราต้องลากกล่องมานี่ไง
อ๋อ
โอ้กล่องนี้นี่เองได้เลยโถเจ้าต่อจะไปโลแกนี่จีโนตมากเลยอะ
จีเนียส
จีเนียส
มีสติงก็ได้อะ
โอ้โหใส่ทีเดียวรัดติ้วเลยไหมล่ะแอนนี่ยิงให้เจ้าต่อกับหมีหน่อยสิ
โอ้ย เฮ้ยนี่ข้างหน้า
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวฉันเป็นหน่วยยิงละกันเจ้าหมีคอยดันไว้
นี่ไง นี่ไง
ฉันเป็นคนดัน่ต่างหากเล่า
นี ไอ้พี่ต่อเขาเป็นป่าดันบอกไว้ก่อนเลยดันได้หมดเลย
เอาเออฉัน
ดันแหละ
โอ้โห
ดันดาราให้ดัง
อ่ะ ใครอยากเป็นดารานะครับมาได้นะครับเพราะว่าพี่ไม่สามารถทำได้
ใช่
เอาแล้วแกจะพูดเพื่อ
นี่
นี่นี่ฉันช่วยยิง
ฉันก็แค่เล่นมุกให้แบบคนเขาชอบแค่นั้นแหละโถ
โอ้
อ๋อ
เขาชอบเหรอแกไม่ต้องเล่นมุกก็ได้แกเล่นเกมคนเขาก็ชอบอยู่แล้วเอาให้แกโดนทรมาน
ดีอ่ะมัน <laughs> โอ้ว้าวอันนี้ข้ามสะพานพวกเราต้อง professional
นี่เลย นี่ เขามีแต่อาณาตี้ทิปอันนี้อาณาตี้ทิป
ไปเลยเจ้าปืนใหญ่เจ้าหมี
มีปืนใหญ่บอกไว้ก่อนเลยยิงปืนใหญ่ใส่กันกันตุ้มตามปืนไทยเตะขึ้นมากลายเป็นเดือนสิบสองเราขึ้นโค้งเต็มตาลิ่งทางก็
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
บอก
โว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นลอยกระทงนะ
ทำไมแกเอาลอยกระทงกับบางระจันมารวมกันแล้วมันแล้วมันเข้าด้วยวะประเด็น
เฮ้ยเอ้าเราเหยียบแล้วเราไปไงอ่ะ
เราเหี่ยวเดี๋ยวก่อนเราเหี่ยวแล้วมันไปยังไงอะฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อ๋อเข้าใจ
เฮ้ย
เออ
แล้วเหมือนเหยียบเพราะข้างล่างจะเป็นประตูไงพอเหยียบปุ๊บประตูจะเปิดแกเหินลงไปนี่เลย
จริงเหรอ
มันลงไม่ได้อ่ะอ๋อได้แล้ว
แต่แกลองบินบินไปเลย
ได้เห็นเรา
เย
ได้เนี่ยเดี๋ยวแกลองดูนะเนี่ย
้
อ๋อประตูเปิดเหรอ
ตรงประตูข้างล่างอ่ะใช่ใช่ใช่ถ้าเราไม่เหยียบประตู้มันจะปิดไว้
โอ
อ๋อนี่ไง
โหครูบอดี้ฉลาดมากไม่น่าเชื่อเลยว่าจะฉลาดถึงขนาดนี้
จี ดี เอสบ้าน
อันนี้แกด่าหรือแกชม
เป็นไปได้ยังไง ชมดิชมเลย
อ๋อชมเนาะ
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีคำด่าเลยนี่ต้องเร่ง
อ๋อชมชม
เฮ้ยเขา
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เครื่องต่อไป
เร่งเหรอมันเร่งได้แค่นี้มันจะเร่งยังไงอีกอ่ะ
ชอบ ใช่ใช่ แกต้องเร่งเครื่องแกบึ้นๆเลยเรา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 เร่งเครื่องเร่งเครื่องเร่งเร่งน้องน้องชอบเร่งเครื่องเหรอ ยิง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  เร่งเครื่องเร่งเนี่ยน้องชอบเร่งเครื่องก็ไม่บอกเดี๋ยวนี้เขาใช้น้ำมันชูทีสตาร์ทติดเลยนะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ฮะ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวมีขวากับซ้ายไปทางไหนดี
นี่ไง เราไปไหนขวาก็ระเบิดซ้ายก็ระเบิดระเบิดทุกอัน
งั้นเรามาซ้ายก็ได้
ไปขวาดีกว่า
นี่แกไปซ้ายไอ้บอดี้ไปขวา
ได้เลยก็ระดับพวกเรา
ได้
อ่า
ต้องมาทางซ้ายปะ
ใช่ใช่ใช่แล้วใช่
ชอบการท้าทาย
อ่า
โอ้ชิลมากตรงนี้ชิล
เป็นไงเป็นไงนี่แข่งกันเป้าว่าใครถึงกว่าเจ้าต่อตอร์ปิโด
ฝั่งขวา นั่นไง โดนไปแล้วไปเลยเจ้าครูบอดี
เลยเห็นเต็มสองตาเลยเมื่อกี้
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยว เราเดี๋ยวฝั่งนู้นมันถึงก่อน
เด้
ไปไปแล้ว
เลิกโวยวายได้นะเจ้าหวี
เฮ้ยมันคือความคริสเข้าใจเปล่าคนดูเขาชอบให้หมีโวยวายหมีอาละวาดเข้าใจไหมแม่ไม่เชื่อก็ลองถามดูชอบเปล่า
ช่วยเอาอะไรมาครอบปากเจ้าหวีหน่อยทุกคน
ฮุ่ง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 
เดี๋ยวอันนั้นหมา
บางทีก็ดูว่าตัวเองเป็นหมาไม่ใช่หมี
ไม่ฉันฉันไม่ได้มองแกเป็นหมีมองแกเป็นหมู
เอ้าผู้อยากที่ปืนตบได้ที่เด็ที่เอาปืนมันตบหัวมันที่เด็ตบตบ
โอ้ยเลิกเอาปืนมาตีหน้าฉันได้ละ
ตบที่เด็ที่เด็
เอาปืนเขกปอง
ที่เด็ฮะเป็นไง
ทางนี้หรอเจ้าหมีทางนี้ใช่ไหม
ทางนี้แหละเชื่อฉันดิทางนี้เนี่ย
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วเข้ามาตรงนี้ ช่องนี้แล้วก็ยิง
Oh my god.
นี่แล้วแกนี่ยิงเลยแกนี่
มามามาไอ้ฉันยิงใช่ไหมได้
ไปเลยแกนี่ยิง
อ๋อโอเคปิ้ว้
เย หมุนแล้วโอ้โห
หมุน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 
หมดแล้วหมดแล้วแกนี่ปืนตบหน้า
เอา
หมุนหมุนเนี่ย
แกนี่เป้งเป้ง
ยิงอี
ปืนตบ
เป้งเป้ง
กสิ
บอลดิเอายิงเหรอนี่เด็ดยิง
นี่เลยยิงแกนี่
ไม่ใช่ยิงเป้าสิแกนี่
ยิงข้างบน
เอาเหรอ
โอ้ย
ฉัน ยิงตรงนี้โอ้ยแกแล้วนี่แกเข้าใจไหม
แกนี่เลอะเลือนแล้วนะ
ไม่ใช่ทางโน้นยิงอีกสิ
อ่า มาแล้วถึกถึก
แล้วไปเลย
โอเค
ถึก
แกต้องไปตามลูกศร
หรอนี่หรอ
ทางนั้นมันสั้นกว่าทำไมเราต้องไปตามลูกศร
เออนั่นน่ะดิอ๋อมันมีทางกั้นอยู่ไง
มีทางกั้นมีทางกั้น
อ๋อมีทางกั้นอย่างนี้นี่เองโหดร้ายนะ
ไปไปด้วย
โอ้ย
บายบายไปแล้ว
bye bye วู้ฮู้
บายบาย
ด้วยดิไอ้บ้าแกไม่รอฉันเลยอ่ะ
bye bye ไปแล้วเจ้าหมี
เย
ไอ้ไอ้รอฉัน้ก่อนรอฉันก่อน
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเย้
เย้ โอ้ยคุณยายยิงอ่ะ
อยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อน
ไอ้ฉันมาฉันมาฉันมาแล้วจ้าเฮ้ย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 
ว้าย
ฉันจะโดนลงไปไอ้ครูบอดีแกก็ชักช้าแทนที่ขับให้มันไวๆมันโถเห็นไหมเนี่ยเอาไปกันแล้วเนี่ยแล้วเรารัก
เรารีบไปแล้วเรารีบไปแล้วเจ้าหมี
เราชนะเราจะต่อตอร์ปิโดเย้
วู้ฮู้อ่ะอะไรอ่ะ ยิงยิงสิยิงสิ
มันจะได้เราตกเ
ยิงยิงข้างบนข้างบน
อ้มองไม่เห็นข้างบนยิงไม่โดนนะมองไม่เห็นข้างบนยิงไม่โดน
แล้วอีกจานเร็วแล้วประตู
ไปไปไป go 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 เกือบแล้ว
อ๋อ อ๋อเขายังชั่วนะ
เกือบตา ย
นี่เจ้าหมีแกว่านะเข้าวาร์ปเนี้ยมันจะไปอีก
ฮะ
map ปะ
ไม่รู้แกลองเข้าไปดูดิเราอาจจะไม่โผล่อีกมิติหนึ่งก็ได้นะ
ก็ลองดูไปเลย
ใช่อ้าเกิดใหม่ทันที
ว้าว โอ้โห
เป็นได้แค่ Ready go Ready go
Let go มาแล้วแอนนามาแล้ว
Ready go Ready go Let it me Let it me
นี่แอนนาส่วนหมีแอนนาเบล
อ่าส่วนพี่ต่อก็ เป็น
แอนนาเลย
เป็นเลี่ยน
เอ็นอะไรไม่ได้เข้ากันเลยเดี๋ยวแค่แกทำลายเราจะข้ามยังไงเรา
เอ้าตายแล้วทำไรจะข้ามยังไงเนี่ยไม่รู้เลยอ่ะตายตายไม่เข้าใจเลย
แก แกทำลายสะพานนะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
เน่
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้แล้วเหมือนเอาไว้แกล้งเพื่อนเลยเนี่ย มาแล้วมาแล้วนั่นไงนั่นไงเจ้าหมี
มาแล้ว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 โอ้โห
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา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 
ว้า
เอาเฮ้ย
วว้าว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หา
ตอนเราเล่นมันไม่ได้ล่วงจริงนี่ทำไมมันมามันล่วงจริงอะ
เออได้ดิ เขาบอกว่าระวังนะพื้นผิวตรงนี้มันลื่น
จริงเปล่าลื่นจริงหรอไม่เห็นลื่นเลยอ่ะ
ไม่ค่อยลื่นนะเออไม่ลื่นนะ
อ้าเฮ้ยรถถังรถถังสวยอะเจ้าต่อตะปิโดรถถังหนามนั่นน่ะ
ปะ ไหน
ลองเหยียบดูไหมลองเหยียบดู
โอ้ เราไม่ได้อะดิ
อะไรอะอยากได้รถถังหนามอะเจ้าต่อตะปิโดให้มีเดี๋ยวนี้เลย
แกก็ไปเติม Robux เองดิ
ไม่มีตังค์เติมไม่เติมด้วยเก็บตังค์ไว้กินขนม
ไป เดี๋ยวนะทางไหนนี่เหรอทางนี้เหรอ
ไปเล ย ไอ้ทางนี้แหละเราต้องไปกับดาบศักดิ์สิทธิ์อันนี้เข้าใจไหมมันคือ Excalibur of the Spartan New Year The Lord of the Ring Return the Mummy ไอ้พูดอีกรอบเขาพูดไม่ได้
พอเถอะ ไปละ เฮ้ย เฮ้ยผ่านมาแล้ว
เย้
เย
ผ่านมาแล้วห้าสิบแล้วผ่านมาแล้ว
้ นี่อะไรอีกอ่ะ
ผ่านมาแล้ว
ยิงเออ
นี่แน่นี่แน่ยิงม
เราจะไปแบบ speed กันนะครับทุกคนเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมารับเราดีแล้วก็ไปโอ้โห
ัน นี่แน่ เย้บุกไปเลยพลังอำนาจของหมีบอกไว้ก่อนเลย
ดู ทุกคน นี่ครับชิลมากนะครับตอนนี้นี่ครับไปอย่างรวดเร็วโอ้โหเจ้าหมีโหดมาก
ชิวบลาดีแดตุ้มระเบิดตุ้มตามเป็นไงีล่ะ
ด ดี
ตุ้
มารับเราโอ้โหสบาย
มนี่แหละ โอ้ my god นี่แหละ
ดีอ่ะ
นี
อุ้ยเราเข้าขากันมากเลยเจ้าหมีโอ้โห
่ เย้ไปเลยตุ้มฉันคือคนปืนส่วนเจ้าต่อตอร์ปิโดคือคนให้อาหารหมู
เก่งมากเจ้าหมู เฮ้ยนี่นี่ยิงเป้านั้นเออนั่นแหละ
ตุ้ มเป็นไงล่ะยังกว่าอาวุธดีเทคโอมิ่ง
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเราจะผ่านด่านนี้แล้วง่ายมาก
ไอ้ผ่านด่านนี้ด่านนี้มันง่ายมันชีพเข้าใจไหมไม่มีอะไรจะยากขนาดมือมากกว่านี้อีกแล้ว
หุยเดี๋ยวนะตรงนี้ทางมิติใหญ่มากหรือว่าจะ
มิติใหญ่อันนี้เราต้องไปกาแล็กซี่แน่เลยเจ้าต่อจะไปดู
อุ้ย
ไม่เอา
บ้านขนมหวาน
ไอ้ขนมหวานจะกินให้หมดเลยบอกไว้ก่อนเลยนี่แน่แคนดี้เหรอ
นี่มันของโปรดของเจ้าหมีนี่นา
บอกไว้ก่อนเลยความฝันวัยเด็กก็คือสร้างบ้านขนมหวานเอาไว้กินหิวก็ท้องฝาบ้านเป็นปวก
<laughs> เป็นปวกเลยเหรอ
อ่าช็อกโกแลตถึงเฟซฉันจะทานต่ออ้วนเท่าไหร่ก็จะกินอยู่อย่างนั้นแหละ
ว้ายเจ้าหมีแกยิงทำไมเนี่ยอ๋อนี่ไง
เอานี่ไงมาแล้ว
เดี๋ยวนะเราต้องมาทางนี้หรือว่าไปทางนี้อ่ะข้ามช็อกโกแลตไปเหรอ
นี่นี่เราไปทางช็อกโกแลตคาบช็อกโกแลตใช่
อ๋อทางนี้ใช่ไหม
นี่แน่ ใช่แล้วเราไปทางนี้เดี๋ยวเราใจเย็นๆนะนี่แน่
อ่ะ ไป
นี่นี่แน่ นี่แน่
เออชึบ
นี่แน
เห็นเรียบ่ร้อย
ขนมปังคนเหรอฮะคุกกี้ตุ๊กตาเหรอฮะนี่แน่บ้านขนมปังเหรอฮะนี่แน่นี่แน่ฮะมันไม่เท้าลูกกวาดเหรอฮะ
นี่แกทำลายหมดเลยเหรอ
นี่แน่ ทำลายหมดบอกไว้ก่อนเลยฉันคือจอมอาละวาดนิ้วเขมือบนี่แน่
ดูดิบ้านเยอะเลยบ้านเยอะเลยเฮ้ยมันมีลูกบอลออกมาด้วยเห็นปะ
ไอ้เราไปเตะลูกบอลแบบนี้โรนัลโดดิคาปิโอเลยเย่
ว้าว
นี่แน่เราหลบให้หมดนี่แน่นี่แน่
ลูกอมเออ
นี่
เฮ้ย
แน่ ยิงตรงนู้นเลยตู้มเป็นไงประตูเปิดให้โดยไม่ต้องออกคำสั่งเลย
ประตูปิดแหละ
แล้วก็ปิดเหมือนเดิม
ไอ้ยิงนั่นแหละ
นี่แน่
สุดยอดวิไอติมไอติม
ไปเล ย ไอติมของโปรดเลย
ไอติมบู
แล้วก็คนไปไหนมีต้องกินป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นคืออาหารไอติมคือของว่าง
นี่เจ้าหมี
อะไรเจ้าหมู
ไข่หมูฉันไม่ใช่หมู
ฉันลืมไปฉันเป็นหมูแกเป็นลิงปะล่ะอะไรเจ้าลิง
ไม่เอา
เอาแกว่าฉันหมูได้เลยฉันเป็นแค่หมีแกว่าฉันเป็นหมูแกหาว่าฉันอ้วนแม้ที่หมูเด้งอะ
โอ้ยเข้ากับ หมูเด้งก็อ้วนนะ
หมูเด้งไม่อ้วนหมูเด้งหุ่นดีนี่ไง
Slender เหรอ
ใช่ Slender Man ด้วย
เดี๋ยวมาแล้วเฮ้ย
แฮกเกอร์ แฮกเกอร์เกือบแตกตายโอ้ดูดิมีไส้ครีมด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับเยิ้มเยิ้มงำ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 เงี้ยเงี้ย
แกเลิกกินขนมได้แล้วตอนเนี้ย
อยากกินขนมอยากกินขนมไอ้จีบนี่ไง
อุ้ยเค้ก
นี่ไงเค้กเค้กอ้า ตู้เค้กเหรอจริงหรือเค้กถามหน่อยฮะ
จริงหรือเค้กที่เจ้าหมีเป็นหมูจริงหรือเค้กเฮ้ยติดอ่ะ
ไอ้ตอบเค้กอะเดี๋ยวมีให้รางวัล
จริงหรือเค้ก เจ้าหมีเป็นหมูจริงหรือเค้ก
เค้กบอกไปเค้กไอ้ตอบเค้กเดี๋ยวหมีให้รางวัลเอง
โอ้ยเอ้ยติดติดติดเออ
ไปเลยไปเลยเจ้าต่อตะวิโด
นี่เรามาแล้วครับเรามาอยู่ตรงส่วนเค้กที่โดนตัดออกไปนะครับแกเลิกกินทุกสิ่งทุกอย่างได้ละของอ้วนๆนี่แกกินจังเลย
นี่ไง ใครจะไปหุ่นดีเหมือนแกหุ่นดีหน้าเหี่ยวจะเป็นลิงเนี่ยคิดดูแล้วกัน เออรอแป๊บนึงที่จริงแกข้ามได้นะลองดูดิเดินไปได้เลยเห็นปะ
เออจริงด้วยแล้วก็เราก็ไปฝั่งนู้นนะ
ไปไปเลยไปเลย ใช่ใช่เราไปฝั่งนู้น
อ่าเราไปอย่างรวดเร็วนะครับเราไปทางลัดนะครับนี่เห็นไหม
ใช่ทางลัดบอกไว้ก่อนเลยเนี่ยข้ามได้ตรงนี้ข้ามไปเลยไปเลยเห็นไหม
เออนี่ไง เออเราไม่ต้องรอ
ปืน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 
มาแล้วเออ่
นี่แน
มาแล้วจ้า โกโกวาที่หนูอยาก้ได้เดี๋ยวนะอันนี้ยิงอะไรอ่ะทำไงให้มันเปิดอ่ะอ๋อ
เย ยิงตุ๊กตาผีป่ะ
ต้องไปเหยียบปะนั่นน่ะ
อ๋อใช่ใช่ต้องไปเหยียบ
โอ้โหเราต้องรอรอแป๊บหนึ่งเจ้าหมีเฟิบหนามขึ้นมาไป
เย้
อ่ะเดี๋ยวเราไปเหยียบข้างบนนะครับนี่เหยียบตรงนี้ตึ๊บ
วิ่ง
แล้วก็เหยียบอีกฝั่งปะ
แล้วก็ไปได้เลยมั้งอ๋อต้องเหยียบอีกฝั่งเหรอ
ใช่เนี่ยมีอีกฝั่งหนึ่งด้วยเจ้าหมีเห็นไหมเนี่ย
นี่เนี่ย
จึ๊บ อ่ะประตูก็จะเปิดแล้วเราไปทางลัดได้เลยไหม
ได้เราไปทางลัดได้เลย
อุ้ยลัดไม่ได้โอเคได้แล้วไปเข้าไปเลยดิว้าวมีหนามตรงนี้แต่เราลัดมาทางนี้นะครับเฮ้ยโอ้โหมีเครื่องบดอ
เย้ เครื่องบดขนมืปัง
ด เครื่องบดโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวฉันโดนบดตาย
ไปนี่แหละ
นี่ไง
ยิงเออ
ยิงไม่โดนนี่ไง
ยิงเออนั่นแหละเออยิงนั่นแหละ
นี่ไงเป็นไงเป็นคอมโบเล
แล้วก็เข้าเตาผิงไปเลยเจ้าหมี
ย เอ้ยจะบ้าแล้วต้องวุ้นมันมีให้ทางไปแกจะเข้าเตาผิงทำไม
อ่ะเริ่ม
ไป
เอ้
เฮ้ยระวังนะมันจะกระเด็นใส่มันจะกระเด็นใส่
ยปู โอ้ my god นี่ไงไปเลยเจ้าต่อตอร์ปิโดระวังไฟ ไฟเออ
อ๋อตรง เฮ้ยมันเกิดใหม่ปะระวังนะ
ให้มันเกิดใหม่
เฮ้ยบอสยักษ์บอสยักษ์มันขวาง
บอสเหรอฮะบอสเหรอ
เออเข้า warp เข้า
เรียบร้อย
นี่ไง
warp เร็วเข้า warp อุ้ยมันเกิดอีกแล้ว
ระวังระวังมันเกิดอีกแล
เกิดใหม่เหรอเกิดใหม่นี่สามัคคีกัน
้ วเข้าไปเล
เข้าเร็วเข้าเร็ว
ไปเร็ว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 
ย
เข้าเข้าเข้า
เย
เย้จบแล้ว
้
เย้
เราได้เป็นคนขับแล้วเว้ยด้วยรถถัง
โอ้ยทุกคน กว่าจะผ่านได้นะครับก็โอ้โหด่านหลังๆก็เริ่ม้ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับกับด่านรถถังนี้เพื่อนๆสามารถชวนเพื่อนอีกคนมาเล่นกันได้นะครับหรือว่า
เย นี่นี่นี่เจ้าต่อตอร์ปิโด
ใครไม่เล่นก็นั่นแหละไปหาเพื่อนเล่นในในออนไลน์เอาฮะ
นี่ แนะนำการขับหน่อยนี่มีรถถังเทสลาด้วย
เออนี่ไงมีไซเบอร์แทงดู
นี่ ก็มีด้วย
ดีมีรถถังหลากหลายมาก
นี่ Angel กับ Devil นี่อันนี้ก็คือรถถัง
โล่ เป็นโล่
ใช่อันนี้รถถังคนรวย Robux แต่ฉันไม่เติมหรอกนี่รถถังนี่รถ
โอโลบัก ยู เอฟ โอ
ใช่อันนี้รถถังสีทอง
วี ไอ พี
รถถังเด็กแว้นรถถังเด็กซิ่ง
ที่เร็วที่สุด
รถถังคริสต์มาสและรถถังน้ำ
ว้าวสุดยอดมากเจ้าหมี
เอ๊ะอยากได้อันไหนก็
นี่
เออ
นี่เจ้าหมีรถถังกาแล็กซี่
จะซื้อเองแล้วกัน อ้ารถถังกาแล็กซี่นี่คือค่ายมือถือ
คนละอันกันเล่าอ่ะทุกคนมาเล่นกันได้แล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย